สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องร้อยสูตรเลขฟรี การคำนวณนี้ขอสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีท่านสมาชิกทุกๆท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่ และทุกๆท่านที่เข้ามารับชม วันนี้นะคะเรามีสูตรล่างแบ่งปันนะคะ เราจะมาแบ่งปันสูตรล่างกัน สูตรนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองมาทำไปด้วยกันนะคะ ท่านผู้ใดว่างมีเวลาว่างนะคะ เราจะมาบวกเลขไปด้วยกัน สักครู่นะคะอ่ะเรามาทำสูตรนี้ก่อนนะคะ วันนี้เราจะลงทั้งหมดสองอ่าสูตรนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ เราจะมีทั้งหมดสองสูตรด้วยกันนะคะ เป็นแบ่งปันหนึ่งและแบ่งปันสองแต่อ่าตอนนี้ที่ผู้คำนวณกำลังทำเนี่ยเป็นแบ่งปันสองเดี๋ยวเรามาเริ่มบวกเลขไปด้วยกันนะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะอ่าเดี๋ยวผู้คำนวณนะคะ ขอขอบพระคุณ ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่คอมเมนต์ส่งมาเป็นกำลังใจนะคะ ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงอ่านแล้วชื่นใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆอ่ะเรามาเริ่มบวกเลขไปด้วยกันเลยนะคะหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสามแล้วก็ใส่สามนะคะสามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกเราได้เลขล่างนะคะคือสอง สี่และหกเลขที่ออกก็คือสอง สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะสามล่างมานะคะศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปดแล้วก็ใส่แปดนะคะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกอีกสองเป็นสิบหนึ่งเราได้เลขล่างนะคะแปด เก้าและหนึ่งเลขที่ออกก็คือเจ็ด เก้าเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่างมานะคะต่อนะคะห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าแล้วก็ใส่เก้านะคะเก้าบวกอีกหนึ่งเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ ศูนย์บวกอีกสองเป็นสองเราได้เลขล่างนะคะคือเก้า ศูนย์และสองเลขที่ออกก็คือเก้า ศูนย์เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะเก้าล่างมาหลักสิบนะคะศูนย์ล่างมาหลักหน่วยนะคะต่อนะคะ ห้าบวกหกเป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกหกเป็นสิบเจ็ดแล้วก็สิบเจ็ดนะคะ เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกอีกสองเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะ เราได้เลขล่างนะคะก็คือเจ็ด แปดและศูนย์ เลขที่ออกก็คือแปด สามเพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะแปดล่าง มานะคะ หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้า บวกอีกหนึ่งเป็นหก หกบวกอีกสองเป็นแปด เราได้เลขล่างนะคะก็คือห้า หกและแปด เลขที่ออกก็คือ สาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ แปดล่าง มาหลักหน่วยนะคะ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่แล้วก็ใส่สี่นะคะ สี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกอีกสองเป็นเจ็ด เราได้เลขล่างนะคะก็คือสี่ ห้าและเจ็ด เลขที่ออกก็คือเก้า ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้าล่าง มาหลักหน่วยนะคะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบหนึ่ง สิบหนึ่งบวกสี่เป็นสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด เราได้เลขล่างนะคะคือห้า หกและแปด เลขที่ออกก็คือห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะห้าล่าง มาหลักสิบนะคะ งวดที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสี่ เรามาดูกันนะคะ หนึ่งบวกหกเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกอีกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกอีกสองเป็นหก เรารอผลนะคะ ค่ะเราได้เลขล่างนะคะสูตรนี้สูตรแบ่งปันนะคะสูตรที่สองนะคะที่เราได้ไว้ก็คือสาม สี่และหก เขาจะมาให้เราเห็นหรือไม่ในเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะสองตัวล่างของเรา ต้องบอกก่อนนะคะ อ่าเดี๋ยวเราดูสูตรนี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาดู อีกหนึ่งสูตรนะคะวันนี้ผู้คำนวณให้เลขล่างแบ่งปันนะคะสองสูตร สูตรนี้นะคะล่างแบ่งปันนะคะเพิ่งเริ่มเดินนะคะ เขาเพิ่งเริ่มเดินเดี๋ยวเรามาทำไปด้วยกัน แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้า บวกสี่เท่ากับสิบสามแล้วก็ใส่สามนะคะ สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกอีกหนึ่งเป็นหก เราได้เลขล่างนะคะก็คือสาม ห้าและหก เลขที่ออกก็คือสาม แปด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ สามล่าง มานะคะ หกบวกสี่เท่ากับสิบ สิบบวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดนะคะ เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกอีกหนึ่งเท่ากับสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ เราได้เลขล่างนะคะก็คือ เจ็ด เก้าและศูนย์ เลขที่ออกก็คือเก้า ห้า เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ เก้า มาหลักสิบนะคะ ต่อนะคะ ห้าบวกเจ็ดเท่ากับสิบสอง สิบสองบวกสามเท่ากับสิบห้าแล้วก็ใส่ห้านะคะ ห้า บวกอีกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เราได้เลขล่างนะคะก็คือห้า เจ็ดและแปด เลขที่ออกก็คือห้า เจ็ด เพราะฉะนั้นงวดนี้ของเรานะคะ ห้าล่างมาหลักสิบนะคะ เจ็ดล่างมาหลักหน่วยนะคะ เลขที่เราจะคำนวณต่อไปนี้นะคะจะเป็นของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสี่ เรามาทำไปด้วยกันนะคะ สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้าเราก็ใส่ห้านะคะ ห้า บวกอีกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหนึ่งเป็นแปด เรารอผลนะคะ ค่ะ สำหรับสูตรนะคะ สูตรนี้สูตรที่หนึ่ง ที่มาของสูตรคืออันนี้นะคะเราใช้หลักพันนะคะบวกด้วยหน่วยหน่วยหน้าครั้งที่สองและบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกสองเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกอีกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สาม นี่คือที่มาของสูตรที่หนึ่งนะคะส่วนสูตรที่สองนะคะ ที่มาของสูตรที่สองนะคะก็คือ เราใช้หลักหน่วยบนนะคะบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งและบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งนะคะเท่ากับ x ตัวที่หนึ่งได้เท่าไหร่นะคะบวกหนึ่งเท่ากับ x ตัวที่สองและบวกสองเท่ากับ x ตัวที่สาม และเรามาดูนะคะระหว่างสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะคะเขาเดินดีมากนะคะ เขาเดินดีมาก ถ้าทั้งสองสูตรนี้นะคะเขายังเดินดีเหมือนเดิมนะคะต้องบอกว่าเดินดีเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเขายังเดินดีเหมือนเดิมนะคะเลขที่สวยนะคะเลขที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ที่ถูกใจผู้คำนวณอ่าต้องบอกว่าเลขถูกใจผู้คำนวณนะคะ อ่าผู้คำนวณก็ จะทำแบบนี้นะคะ ห้า ห้าและห้า เจ็ด เจ็ด และเจ็ด ปากกาก็หมดพอดีเลย แล้วก็ แปด แปด และแปด ก็จะเป็น ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก แปดสาม แปดสี่ และแปดหก นะคะผู้คำนวณชอบนะคะต้องบอกก่อนนะคะ อ่าแล้วก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่เรามาจับรวมกันนี้นะคะ ก็ไม่ได้การันตีนะคะว่าเขาจะต้องมาเสมอไปเพียงแต่เป็น คู่คู่ชุดนะคะที่ผู้คำนวณชอบมากนะคะเพราะแล้วก็เลยนำมาแบ่งปันกันนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้สติไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้สูตรทุกสูตรนะคะที่เราได้มาได้มาจากสถิตินะคะที่เขาออกไปแล้วแล้วเรามาทำเป็นสูตรย่อมถูกเสมอแต่เขาจะเดินต่อไปข้างหน้าได้หรือไม่นั้นนะคะเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะในวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสี่นี้ สังเกตนะคะถ้าผู้ใดนะคะ ติดตามร้อยสูตรสังเกต คู่ชุดบนคู่ชุดล่างของร้อยสูตรนะคะ เหมือนกันเดะ <laughs> นะคะถ้าผู้ใดนะคะติดตาม ก็จะรู้นะคะดูเหมือนเยอะนะคะถ้าตัดตัวซ้ำๆออกไปนะคะก็เหลือไม่เท่าไหร่แต่ผู้คำนวณไม่เคยตัดให้นะคะขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณของท่านเองนะคะผู้คำนวณชอบจึงนำมาแบ่งปันกันแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะใช้วิจารณญาณใช้สติให้ดีก่อนที่จะนำไปใช้ค่ะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนถึงวินาทีนี้ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดี สำหรับปีใหม่นี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศหกสี่ แล้วก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้และเราได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ